มื้อนี้นำเสนอ เมนูฉู่ฉี่ปลาทูพี่น้อง ฮะ พุ้นล่ะ วัตถุดิบพี่น้องขาดบ่ได้ ต้องมีปลาทูก่อนพี่น้อง นี่คือปลาทูเด้ ใส่เบ็ดได้มื้อคืนนี่พี่น้อง เอาปลาทูมาเฮ็ดเป็นบั้งเป็นบั้งไว้พี่น้อง เห็นบั้งมันบ่นั่น ทำความสะอาดล้างขี้มันออกอย่างดีพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ค้างกระทะขึ้นครับผมเนี่ย แล้วก็เทกะทิลงไป กะทิลงไปแล้วพี่น้อง ก็เอาพริกแกงลงครับผม พริกแกงเผ็ดนี่แหละพี่น้อง ใส่ช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดมักบ่เผ็ดพี่น้อง เอาที่สบายใจ มักเผ็ดก็ใส่หลายพี่น้อง คันบ่มักเผ็ดก็ใส่ท่อจอมก้อยนี่ก็ได้พี่น้อง แล้วก็โคเลโคเลพี่น้อง ให้มันเข้ากัน หรือว่าโคเล่โคเล่ก็ได้พี่น้อง บ้านข้อยเอิ้นโคเลโคเลพี่น้อง บ้านอื่นเอิ้นโคเล่โคเล่ ห้ามมาเถียงข้อยเด้ บ่มีดอกโคเลโคเลว่าซั่นว่า ฮะ หมดคำสิเว้าพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านข้อยแท้ๆ มาเถียงข้อยเสย ข้อยว่าโคเลก็ได้ ฮะ แถมเอาพจนานุกรมมาเปิดให้ข้อยเบิ่งเสย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปพี่น้อง 1 ช้อนโต๊ะ อันที่ใส่ไปน้ำตาลมะพร้าวเด้ เอาน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ น้ำตาลปี๊บก็ได้พี่น้อง แต่ว่าน้ำตาลมะพร้าวมันสิแซ่บกว่ากันอยู่พี่น้อง แล้วแต่ผู้มักดอกหวา แล้วก็โคเลโคเลคือเก่าพี่น้อง โคเลโคเลนี่แหละ ต่อไปก็เทกะทิลงอีกพี่น้อง เนี่ย กะทิที่มันเหลือเทลงหมดโลดบัดนี้ มักแซ่บก็ใส่หลาย บ่มักแซ่บก็บ่ต้องใส่พี่น้อง ฮะ เมนูเฮ็ดกินง่ายๆอยู่บ้านพี่น้อง หรือว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นก็ได้พี่น้อง มีอิหยังเหลือก็เอามาเฮ็ด นี่ล่ะพี่น้อง ต่อไปพี่น้องใส่น้ำปลาลงไป 1 ช้อนโต๊ะ เนี่ย น้ำปลาเด้ แล้วก็โคเลโคเลต่อพี่น้อง ให้กะทิมันแตกมันพุ้นล่ะพี่น้อง แต่ว่ากะทิกระป๋องบ่แตกมันปานใด ถ้าได้กะทิสดเฮ็ดดีพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง พอตอนหลังจากนั้นพี่น้อง เบิ่งมันจักหน่อยบัดนี้ พอแต่มันฟดโบ๊ะๆขึ้นมาพี่น้อง เนี่ย เอาลงไปพี่น้องบัดนี้ ปลาทูลงไปพี่น้อง เนี่ย เอาลงไปเลยครับผม เอาปลาทูลงไปเลยครับ เนี่ย คือฉู่ฉี่เด้ นี่ เป็นปลาโฟเหรอพี่น้อง สี่ตัว บ่แม่นปลาทูแล้วบัดนี้ นี่ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ผงนัวบ่ใส่เด้ อันเนี้ย แต่เก่าผงนัวขาดบ่ได้ อันนี้ผงนัวบ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้อง เนี่ย บ่ให้พลิกเด้ มันสิเละ ปิดฝาไว้พี่น้อง หลังจากนั้นเปิดฝาออกมาพี่น้อง ตักฮาดเอาพี่น้อง เอาน้ำมาฮาดเอา ส่ำนี้ก็สุกพี่น้อง ปลาบ่สุกยากจักเม็ด อบไว้ว่าหั่นก็โดนเติบอยู่พี่น้อง เนี่ย ตักฮาก สังเกตได้ง่ายพี่น้อง คันมันสุกอะ สังเกตง่ายๆ อันเป็นบั้งไว้มันก็สิแตกจากกัน อันเป็นก้างพี่น้องนี่ ก้างๆ ส่วนนี้พี่น้อง มันก็สิแยกออกจากกัน นั่นแหละ ถือว่าเป็นสุกแล้วพี่น้อง เสร็จพิธีพี่น้อง บัดนี้พร้อมเสิร์ฟ นี่หน้าตาออกมาก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง และนี่คือฉู่ฉี่ปลาทูของแท้พี่น้อง ถ้าเป็นปลานิลก็สิกลายเป็นฉู่ฉี่ปลานิลทันทีพี่น้อง เฮ็ดคือกันบ่ว่าสิเป็นปลาหยังก็แล้วแต่พี่น้อง มาบัดนี้ กินข้าวนำกันพี่น้อง